ลูกค้ามีเงินแค่ เก้าพัน นะคะ มีทอนลูกค้าก็สามารถซื้อ notebook ได้เลย สวัสดีค่ะ รุ่นที่แนะนำนะคะเป็นของ Acer นะคะ รุ่นนี้มีชื่อว่า Aspire สาม นะคะ เอ สาม หนึ่ง ห้า สอง สี่ พี นะคะ รุ่นนี้นะคะมีความพิเศษยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะให้ ซี พี ยู มานะคะเป็นตัว Athlon นะคะ Go เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ ยู นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้มา แรม สี่ นะคะ ความจำ สองห้าหก เป็น เอส เอส ดี นะคะ ตัวนี้ให้ Windows สิบเอ็ด มาเลยนะคะ เป็น Windows แท้เลยค่ะ ตัวการ์ดจอนะคะก็เป็น เอ เอ็ม ดี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ รุ่นนี้นะคะ หน้าจอให้มาขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ เป็น เอช ดี ค่ะ นะคะ ตัวนี้ให้พอร์ตอ่า Type C มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี สาม ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีพอร์ต อ่า ตัวชาร์จของเครื่องนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ อ่า ยู เอส บี สาม มาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ <laughs> ยังมีพอร์ตอยู่ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้เหมือนกันค่ะ
Protect our world. You cannot control everything, Strange. You opened the doorway between universes, and we don't know who or what will walk through it. Wanda.
สำหรับลูกค้านะคะที่จะใช้โปรแกรมพื้นฐานนะคะ ใช้เรียนนะคะ ใช้ Word Office ทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่เล่นเกมนะคะ สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ทาง nine com ของเรานะคะ ลดให้กับลูกค้านะคะ เหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะทาง nine com เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ ให้กับลูกค้า ของ nine com เองนะคะคนใดนะคะที่ซื้อ notebook นะคะ ราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ เรามีส่วนลดให้ลูกค้าอีก ห้าร้อย บาทนะคะ ทุกเครื่องเลยนะคะ ลดอีก ห้าร้อย บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ <laughs> ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถติดตาม nine com ได้นะคะ ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์นะคะ Facebook นะคะ TikTok นะคะ ลูกค้าสามารถ search คำว่า เก้า คอม satun นะคะ แล้วก็เรามี ช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าเพียง search คำว่า เก้า com Channel นะคะ ลูกค้าก็สามารถไปดูรีวิวต่างๆ ก่อนที่จะซื้อสินค้าได้นะคะ ลูกค้าคนใดนะคะที่ ไม่อยากมาหน้าร้านนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปที่เก้าเบอร์เว็บนะคะ เก้า com shop dot com นะคะ สามารถที่จะเลือกสินค้าออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อสินค้าที่ nine com และร่วมกิจกรรมนะคะ เช็ค แชร์เออหัวอะไร แชะเช็คแชร์เช็คอิน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
แชะแชะเช็คเออใช่เช็คแชร์เช็ค แชะ แชะเออ แชะแชะแชะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อสินค้าที่ nine com ตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะคะ ลูกค้าร่วมกิจกรรม แชะแชร์เช็คอิน เอาไหม
A few moments later.
ลูกค้าท่านใดนะเอ่อลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อสินค้าของเราตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะคะ ลูกค้าสามารถร่วมรายการ แชะแชร์เช็คอินกับเราได้นะคะ ลูกค้ารับไปเลยค่ะ กระเป๋าผ้า nine com นะคะ และยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่สิ้นเดือนอีกนะคะ บ๊ายบาย